วิธีการเช็ดสะดือสำหรับทารก ก่อนอื่นต้องล้างมือก่อนสัมผัสทารกทุกครั้งนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ 1. 70% แอลกอฮอล์ 2. ไม้พันสำลี สะดือจะมีแบบเปียกและสะดือแบบแห้ง หลังจากคลอดจะเป็นสะดือแบบเปียกจะเจอประมาณ 2-3 วัน โดยช่วงเวลานี้จะเป็นเวลาที่อยู่ในความดูแลของพยาบาล คุณพ่อคุณแม่ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะ สะดือแบบแห้งจะเป็นสะดือที่เจอหลังกลับบ้าน สะดือจะเริ่มแห้งแล้ว วิธีการทำความสะอาดก็คือ เช็ดบริเวณโคนสะดือ และผิวหนังรอบๆสะดือ จากด้านในมาด้านนอก ไม่เช็ดย้อนไปมาขึ้นหาปลายสะดือ วิธีการสังเกตว่าสะดือติดเชื้อหรือมีอาการที่ผิดปกติ ผิวหนังรอบๆสะดือจะมีอาการบวมแดง มีกลิ่นเหม็นหรือมีหนอง สะดือของทารกจะแห้งและหลุดประมาณ 7-14 วันหลังคลอด ควรเช็ดทำความสะอาดวันละ 2 ครั้งเช้าเย็นหรือหลังอาบน้ำ หากคุณพ่อคุณแม่พบว่าสะดือน้องมีความผิดปกติ ก็โทรมาติดต่อหรือสอบถามได้ที่ศรีพัฒน์นะคะ ขอบคุณค่ะ